วันนี้ก็ เป็นเช้า ของวันที่สองนะครับ เดี๋ยวเราจะมากู้ ว่าจะมีปลาบู่หรือเปล่านะครับ อ้าวได้จริงๆนี่ครับทุกคนนี่ ได้จริงๆได้จริงๆบอกแล้วนี่ไง ได้จริงๆนี่ โอ้ย ตัวเดียว นี่ครับทุกคน ได้จริงๆ หนึ่งตัวแล้ว ไม่ได้จริงๆด้วยปลาบู่ ตรงนี้ที่เราปักไว้เผื่อ ไม่โดนนะครับ ไว้ ได้ไปแล้วตัวหนึ่งเดี๋ยว มีป่ะ ไม่มี อันนี้ไม่มี โอ้ย แต่ว่าตีลังกา ตีลังกาไปอยู่นู้น สองตัวโอ้โห อ้าวหลุดโอ้โหเสียดาย ผูกไม่แน่นโอ้โห โอ้ย โอ้เสียดายว่ะ โอ้เสียดาย อืม นี่อ่ะโอ้ยนี่ นี่ก็ได้นี่ก็ได้ โอ้ เสียดายผูกไม่แน่น แม่ โอ้ยเสียดายผูกไม่แน่นสองตัว เฮ้ย หลุดหลุดหลุด เฮ้ย อีกอีกอีก เปล่ามีหรือเปล่า ไม่มีตัวนี้น่ามี เฮ้ย มีแต่กุ้ง โอ้ยปลาหมอตะกับ ปลาหมอตะกับ
โอ้โหเอามาปิ้งอย่างเงี้ยเอามาปิ้ง
สายเหยียบแม่งดู
คางดำคางดำ คางดำ
เออนี่ครับ
อย่างเงี้ยมาปิ้ง
นี่ตัวเบลอนี่ตัวแรกนะเนี่ย ตัวแรกเลยครับ โอ้ยใหญ่ โอ้โหใหญ่กว่าทุกคนที่ตกได้ในตรงนี้เลยเนี่ย
สมบูรณ์มากเลย
ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้